เมื่อวันจันทร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมให้การต้อนรับ นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี รองประธานกรรมการ มูลนิธิเทพรัตนเวชานุกูล เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงิน เพื่อก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลพนมดงรัก เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเดียวกัน ได้มีพิธีมอบถุงพระราชทาน แก่ประชาชนผู้ประสบเหตุการณ์สู้รบ บริเวณชายแดนไทย กัมพูชา โดยมีองคมนตรี เป็นประธาน ณ ที่ว่าการอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีต่อพสกนิกรชายแดน อีกทั้งยังสะท้อนถึงพลังความร่วมมือ ของกำลังพลจิตอาสา ในการสนองพระราชปณิธาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่